ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 โมงเย็นนะครับ ผมก็กำลังจะเดินทางไปอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับ โดยรถโดยสารปรับอากาศ VIP ของนครชัยทัวร์นะครับ ก็วิ่งจากนครราชสีมาไปแม่สายเชียงรายนะครับ มีน้ำมีขนมและมีผ้าห่มให้ด้วยนะครับกำหนดก็จะถึงประมาณ 7 โมงเช้านะครับ นี่เลยลองท้องด้วยน้ำผลไม้ก่อนนะครับ นี่มาชมในรถนะครับ มีที่ปรับเบาะด้วยนะครับ งั้นก็รีวิวภายในรถทัวร์ VIP ของนครชัยแอร์สักหน่อยนะครับ ว่าน่านั่งขนาดไหนเผื่อเพื่อนๆลองมานั่งครับ เพราะผมก็ไม่เคยนั่งรถทัวร์นานแล้วครับ
Okay.
ส่วนมากก็นั่งรถไฟไปเที่ยวครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6:15 นาทีนะครับ ก็เดินทางเข้ามาสู่เขตอำเภอแม่สายแล้วนะครับ ตอนนี้อำเภอแม่สายนะครับ มีหมอกลงตอนเช้าด้วยนะครับ สวยงามมากๆเลยนี่เลยเอาวิวมาฝาก และแล้วก็มาถึงสถานีขนส่งอำเภอแม่สายแล้วนะครับ หมอกลงยามเช้าสวยงามมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ผมต้องการที่จะไปด่านพรมแดนอำเภอแม่สายนะครับ เพื่อจะเข้าไปท่องเที่ยวในเมืองท่าขี้เหล็กประเทศพม่านะครับ ตอนนี้ก็ได้นั่งรถสองแถวสีแดงนะครับ ก็ราคา 20 บาทตลอดสายครับ หมอกก็ลงสวยงามมากๆ และแล้วก็มาถึงหน้าด่านพรมแดนอำเภอแม่สายนะครับ สุดเขตแดนสยามนะครับ ทางภาคเหนือ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 7 โมงเช้านะครับ ร้านค้าก็ยังไม่เปิดเท่าไหร่นะครับ ก็จะเปิดจำนวนมากๆตอนสายๆนะครับ ก็ให้ชมวิวหน้าด่านแม่สายครับ และการที่จะไปท่องเที่ยวในเมืองท่าขี้เหล็กประเทศพม่านะครับ ก็ต้องมีหนังสือผ่านแดนชั่วคราวนะครับ ผมก็นึกว่าจะมาทำหน้าด่านได้ ไม่ใช่นะครับ ต้องไปทำที่ว่าการอำเภออย่างเดียวครับ ตอนนี้ผมก็เลยต้องนั่งรถสองแถว ย้อนกลับไปที่ว่าการอำเภอนะครับ ก็จะห่างจากหน้าด่านพรมแดนนี่แค่ประมาณ 2 กิโลครับ ก็นั่งรถโดยสาร 20 บาทตลอดสายเหมือนเดิมนะครับ เลยก็จะถ่ายตลาดให้ชมนะครับสองฝั่งฟากถนน นี่ก็มาถึงที่ว่าการอำเภอแม่สายนะครับ ก็จะมีอนุสาวรีย์พระเจ้าพรหมมหาราชอยู่ด้านหน้านะครับ ด้านในก็จะมีร้านสวัสดิการอำเภอแม่สายด้วยนะครับ แล้วก็มองขวามือนะครับ ที่นี่นะครับเป็นที่ขอหนังสือผ่านแดนชั่วคราวที่จะเข้าไปประเทศพม่านะครับ เสียค่าธรรมเนียม 30 บาทครับ ได้หนังสือผ่านแดนชั่วคราวเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเดินทางเข้าไปในเมืองท่าขี้เหล็กประเทศพม่าครับ จะไปทำบุญไหว้พระกัน ตอนนี้ผ่านตม.ไทยเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังจะเดินเข้าไปทางตม.ของฝั่งพม่าครับ ตอนขาออกจากประเทศไทยนะครับ ที่จะเข้าพม่าเราต้องเดินเข้าฝั่งซ้ายนะครับ เราชมบรรยากาศนะครับ ลืมบอกไปนะครับ จากสถานีขนส่งแม่สายนะครับ มาที่ด่านพรมแดนแม่สายเนี่ยนะครับ ระยะทางก็ 5 กิโลเมตรนะครับ สะพานนี้ก็เป็นรอยต่อของเขตพรมแดนไทยพม่านะครับ ก็อยู่บนแม่น้ำที่เรียกว่าแม่น้ำละวานะครับ หรือในไทยเรียกว่าแม่น้ำสายนะครับ แม่น้ำสายก็เป็นแม่น้ำที่แบ่งการปกครองอำเภอแม่สายของประเทศไทยกับเมืองท่าขี้เหล็กของประเทศพม่านะครับ และด้านที่จะยื่นเอกสารเข้าประเทศพม่านะครับ ก็อยู่ฝั่งขวามือนะครับ ก็ต้องข้ามมาอีกฝั่งหนึ่ง ผมก็ข้ามถนนมาเรียบร้อยนะครับ นี่เลยครับ ทางเข้าไปประเทศพม่าครับ เมืองท่าขี้เหล็ก รอบนี้ผมแบกเป้มานะครับ เพื่อจะไปแคมปิ้งที่แม่สายบนดอยนะครับ บอกเลยเป้หนักมากๆครับ ใครจะมาแนะนำเลยนะครับ ไม่ต้องเอามาครับ มาตัวเปล่าดีกว่า และผมก็ผ่านด่านตม.พม่าเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยเสียค่าธรรมเนียม 10 บาท เข้ามาครั้งนี้ก็ตั้งใจจะไปหาทำบุญที่วัดที่พม่านะครับ สัก 3-4 วัด นั่นเลยเห็นข้างหน้าไกลๆนะครับ ก็จะมีไกด์พาเราเที่ยวนะครับ พร้อมรถ
มาคนเดียว <laughs> ต้องรอเพื่อนก่อนฮะ
ที่คนเดียว
ครับ
คนเดียวก็ไปได้ครับ
เท่าไหร่คนเดียว
ก็ไปกลับก็200
ฮะ
200
กี่วัดครับ
ก็จะไป1 2 3 4ที่
สี่ที่200ไป
4 ที่ 200 ก็ไปเถอะครับ ไม่แพง
ลุงจะพาไปไหว้พระนะครับสี่ที่ 4 ที่ 200
ลุงบอกไอ้หนูตามมาเลยระวังรถด้วยล่ะ นี่เลยครับก็จะเป็นรถ3ล้อนะครับ งานลุงก็จะพาไปแว้นที่ท่าขี้เหล็กแล้วนะครับ ประเทศเมียนมา ตอนแรกมาคนเดียวก็นึกว่าจะเสียค่าเหมารถ 400-500 นะครับ ตอนนี้ลุงคิด 200 ก็เอาเลยครับ บางคนก็เรียกรถแบบนี้ว่ารถสกายแล็บ งั้นก็ให้เพื่อนๆรับชมบรรยากาศสองข้างทางในเมืองท่าขี้เหล็กประเทศพม่าครับ เมืองท่าขี้เหล็กนี่นะครับ ก็จะเป็นเมืองชายแดนที่ตั้งอยู่ในรัฐฉานทางตะวันออกของประเทศพม่านะครับ แล้วก็เป็นที่ตั้งศูนย์ราชการของจังหวัดและอำเภอท่าขี้เหล็ก และในเมืองท่าขี้เหล็กนี่นะครับ ก็จะเป็นเมืองที่มีประชากรมากที่สุดในภาคตะวันออกของรัฐเลยทีเดียวนะครับ และเป็นเมืองชายแดนท่องเที่ยวไทยพม่านะครับ มีสินค้าขายมากมายทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ที่พม่าเขาขับรถชิดขวากันนะครับ สัญลักษณ์ห้ามจอดรถสีขาวแดงก็คล้ายๆเมืองไทยเลยนะครับ ส่วนสิ่งปลูกสร้างข้างทางนะครับ จะไม่เหมือนในไทยเลยนะครับ แตกต่างกันมาก และลุงก็พาเดินทางใกล้มาถึงวัดแรกแล้วครับ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 10 นาทีครับ
วัดแรกนะครับก็คือวัดหลวงพ่อทันใจ ลุงสามล้อบอกครับ นี่เลย
วัดนี้ลุงบอกว่าเป็นวัดหลวงพ่อทันใจนะครับ นี่ก็เป็นด้านหน้าทางเข้าไปสักการะหลวงพ่อทันใจนะครับ ประตูทางเข้าก็มีความอลังการอยู่นะครับ อันดับแรกก็ต้องถอดรองเท้าก่อนนะครับ มาชมบรรยากาศในโบสถ์ในวัดหลวงพ่อทันใจนะครับ ไม่รู้เขาเรียกโบสถ์หรือเปล่าครับประเทศพม่า นี่ก็มีประชาชนมาสักการะขอพรหลวงพ่อทันใจกันมากมายเลยทีเดียว ไปเที่ยวที่ไหนก็ไม่ควรพลาดนะครับ ต้องถ่ายรูปตัวเองกับที่นั่น ทำบุญแล้วก็กราบขอพรนะครับ ก็มีที่กราบขอพรกันหลายจุดนะครับในวัดนี้ ที่ผมกราบขอพรเมื่อกี้นี้ครับ ก็น่าจะเป็นสถูปเจดีย์ไม่รู้เขาเรียกอะไรนะครับ ก็จะมีสีทองกับสีน้ำตาลนะครับ ตั้งอยู่คู่กัน ตอนแรกเห็นคนมากราบไหว้กัน ผมก็มากราบไหว้ตามครับ นี่ก็น่าจะเป็นองค์หลวงพ่อทันใจนะครับ และก็ไม่รอช้านะครับ ผมก็มากราบไหว้ขอพรนะครับ เขาบอกว่าถ้าหลวงพ่อทันใจครับ ให้ขอพรได้ข้อเดียวนะครับ ผมก็เลยขอว่าให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาชีวิตแค่นั้นพอครับ การมาไหว้พระที่ประเทศพม่านะครับ เด่นที่สุดเลยนะครับ ก็คือมาขอพรจากหลวงพ่อทันใจครับ นี่ก็คือบทวิหารภายนอกของวัดหลวงพ่อทันใจนะครับ สวยงามมากๆเลย ไหว้พระวัดแรกเสร็จนะครับ เดี๋ยวไปต่อวัดที่2ครับ ลุงก็พาเข้าซอยมานะครับ ก็ข้างๆก็จะมีวัดอีกวัดหนึ่งครับ ข้างซ้าย แต่ไม่ใช่วัดนี้นะครับ ลุงก็จะพาไปวัดไหนเดี๋ยวรอไปลุ้นเอา ถึงแล้ววัดที่2
วัดที่สองนะครับ ผมบอกเป็นวัดชเวดากอง ดอกไม้ชุดหนึ่ง
ดอกไม้ธูปเทียนที่จะนำไปไหว้เจดีย์ชเวดากองนะครับ ก็ชุดละ 30 บาท เจดีย์ชเวดากองจำลองนี้นะครับ ก็จะตั้งอยู่บนยอดเขาที่ดูเด่นสง่านะครับ ก็สามารถชมวิวเมืองท่าขี้เหล็กจากข้างบนนี้ได้นะครับ
Okay.
ส่วนเจดีย์ชเวดากององค์จริงนะครับ ตั้งอยู่เมืองย่างกุ้งนะครับ ซึ่งจะใหญ่กว่านี้มากเลยนะครับ ส่วนภายในของพระเจดีย์นั้นนะครับ ก็จะประดิษฐานเส้นพระเกศาธาตุของพระพุทธเจ้านะครับจำนวน 8 เส้น และอัฐิบริขารของพระพุทธเจ้านะครับ และบนยอดประดับด้วยเพชรพลอยและอัญมณีต่างๆครับจำนวนกว่า 5,000 เม็ดนะครับ และก็มีเพชรขนาดใหญ่นะครับ ประดับอยู่บนยอดเจดีย์
อันนี้วันเสาร์ต้องไหว้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยว จุดธูปให้ก่อนนะครับ
ภายในวัดก็จะมีคนนำพามาไหว้นะครับ นี่เลยเสื้อสีชมพูนะครับ ก็แนะนำครับ ถ้าไม่อยากเสียเงินก็ไม่ต้องใช้บริการ การมาไหว้ก็มาไหว้จุดประจำวันเกิดของตัวเองนะครับ ผมเกิดวันเสาร์ก็จะมาไหว้ที่จุดนี้ ไหว้จากจุดไหว้เสร็จนะครับ ก็เอาธูปไปปักแล้วก็เอาดอกไม้มาวางตรงที่วางดอกไม้นะครับ
อันนี้ทรงน้ำพานะคะที่
ถ้าไหว้ไม่ถูกไม่เป็นก็จะมีคนมาแนะนำแบบนี้นะครับแล้วก็จะพาไปไหว้จุดต่างๆอีก
กับองค์นี้นะคะหลวงพ่อทันใจ อ่า
แล้วมาบอกให้เราส่งน้ำพระอีกครับ
พี่คะทรงน้ำพานะคะ
ทำตามเขาบอกนะครับเผื่อจะได้บุญเยอะๆ
นะ สาสอง โอภามิสา โอภามิสา สามค่ะ สามแก้วค่ะสา แล้วก็คิวดับที่มีสอง อันนี้สองแก้วค่ะเขาจะขอล้างตาหนึ่งแก้วค่ะ
และเขาก็จะพกทองคำเปลวมาให้เราแปะที่หัวพญานาค แล้วก็มาแปะที่องค์เทพทันใจด้วยนะครับ
ไปไหว้หลวงพ่อทันใจ
ค่ะ
ขอได้อย่างเดียว
ใช่
ขออะไรก็ได้ให้อย่างเดียว
ใช่ <laughs> ขออะไรก็ได้ขออะไรเนี่ยค่ะอธิษฐานก็ขอดีนะคะ
ครับ
เอ๊ะเวลานี้ก็ขอ
และนี่ก็คือภายในวิหารของหลวงพ่อทันใจนะครับก็จะมีพระประธานองค์ใหญ่อยู่ทั้งหมด
โอ้สวยมากครับ
4 องค์นะครับ ส่วนองค์หลวงพ่อทันใจนะครับ
3 องค์
ก็จะยืนอยู่ด้านซ้ายนะครับ ส่วนผมก็ไม่ได้ถ่ายตอนผมไหว้นะครับ เพราะขั้นตอนเยอะมากเลยครับ เจ๊แกมาบอกต้องไปไหว้หลวงพ่อทันใจด้านนู้นมา
ใช่ค่ะของค่ะ หลวงพ่อ
ไหว้เสร็จก็จะพาไปอีกจุดหนึ่งนะครับ จุดนี้ก็เอาของจะมาขายให้ผมไม่เอานะครับ ผมเลยควักเงินไปให้50 บาท ตอนแรกจะไม่เอา ตอนแรกจะเอา200
อ๋อครับ ไปวัดที่3
เลยรีบออกมาขึ้นรถให้ลุงพาไปวัดที่3ครับ
3มาถึงแล้วหลวงพ่อชื่อวัดอะไรครับ
วัดพระหยก
ฮะ
วัดพระหยก
วัดพระหยก โอเค เดี๋ยวเราไปไหว้วัดพระหยกครับ ชื่อวัดพระหยกขาวนะครับ เดี๋ยวเราชมด้านหน้าก่อน นี่ มีช้างด้วย
ตอนนี้ก็ยังเช้าอยู่นะครับ นักท่องเที่ยวยังไม่ค่อยมี ตอนนี้มีผมคนเดียวสบายเลย
ชมด้านในครับ
200ค่ะนะคะชุดนี้10 บาทค่ะ
ชุดเท่าไหร่ครับ
10 บาทค่ะ
เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งถ่ายรูปแป๊บหนึ่งครับ โอ้สวยครับวันนี้วัดพระหยกขาว
พระหยกขาวนะครับ ก็จะเป็นพระพุทธรูปที่แกะสลักจากหินอ่อนองค์ใหญ่ที่สุดในพม่าเลยนะครับ ก็เป็นสีขาวสะอาดไม่มีตำหนิ ก็ส่วนสูงก็ 37 ฟุต กว้าง 24 ฟุต มาทั้งทีก็ต้องมากราบขอพรพระหยกขาวท่านนะครับ ในที่นี้ก็มีรูปถ่ายของครูบาบุญชุ่มท่านด้วยนะครับ มาเล่าพระหยกขาวกันต่อนะครับ ก็จะเป็นทรงประทับพาดขวาจะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่อัญเชิญมาจากประเทศสิงคโปร์และลังกานะครับ เชื่อกันว่าถ้าใครได้มาไหว้พระหยกขาวนี่ครับ ก็จะปราศจากศัตรูเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็จะพบกับความเจริญรุ่งเรือง แหล่งข้อมูลก็เอามาจาก Google นะครับ เขาว่ายังไงผมก็ว่างั้นนะครับ และวัดนี้ก็เป็นวัดยอดนิยมนะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวไหว้พระของเมืองท่าขี้เหล็กประเทศพม่าเลยครับ สายมูไม่ควรพลาดครับ ชมมุมต่างๆในวิหารของหลวงพ่อหยกขาวนะครับ หรือวัดพระหยกขาวครับ เสร็จภารกิจไหว้พระวัดที่3นะครับเดินทางกันต่อนะครับนึกว่าลุงจะพาไปวัดที่4ลุงบอกว่าสถานที่ที่4จะพาไปดูหยกก็คือร้านขายหยกคือจะพาเราไปหาซื้อหยกครับและนี่ก็อาจจะอยู่ในแผนที่พานักท่องเที่ยวไปชมหยกถ้านักท่องเที่ยวซื้อหยกผู้พาไปชมก็จะได้เปอร์เซ็นต์จากร้านค้านะครับเจอแมวพม่าด้วยพอมาถึงร้านหยกเขาไม่ให้ถ่ายรูปผมก็เลยไม่ลงผมก็เลยบอกลุงให้ไปส่งผมแถวๆร้านค้าร้านอาหารอะไรก็ได้แต่ผมจะลองชิมอาหารแถวท่าขี้เหล็กดูครับ
นี่อะไรครับ ข้าวซอย
สื่อสารกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับสุดท้ายก็ได้อาหารหน้าตาแบบนี้นะครับคล้ายๆก๋วยจั๊บหรือข้าวซอยนะครับแล้วก็มาเสิร์ฟพร้อมน้ำชาร้อนๆนะครับ
น้ำชา
เดี๋ยวลองชิมน้ำชาก่อนนะครับเดี๋ยวโอ้โหลิ้นยากมากครับออกทีละหยด2หยด ครั้งแรกในชีวิตเลยครับที่ชิมอาหารแบบนี้ครับข้างทางของประเทศพม่าเอาเดี๋ยวลองชิมดู คำแรกก็ดูเป็นรสชาติแปลกๆครับลื่นๆหนืดๆยังไงไม่รู้ครับแต่กินคำต่อไปก็อร่อยขึ้นนะครับแล้วก็ตบด้วยน้ำชาครับเข้ากันมากๆเลยครับก็เพื่อนๆลองมากินได้ครับ ชิมอาหารเสร็จก็จะพาเดินชมนะครับภายในตลาดขายสินค้าท่าขี้เหล็กประเทศพม่านะครับ ผมมาเดินช่วง 8-9 โมงเช้านะครับร้านก็ยังไม่เปิดมากเท่าไหร่นะครับคนก็ยังน้อยอยู่เดินได้สะดวกครับเพราะว่าตอนเที่ยงๆบ่ายๆคนอาจจะเยอะครับที่ผมมาก็เป็นวันเสาร์นะครับบอกผิดครับขออภัยนะครับเป็นวันศุกร์ครับ ผมเห็นสินค้าที่ผมอยากได้หลายอย่างเลยนะครับแต่ว่าไม่สามารถซื้อได้เพราะผมดันแบกเป้มาและเป้ผมหนักนะครับผมใส่อุปกรณ์แคมปิ้งมาหนักมากๆไม่สามารถซื้ออะไรใส่เป้ได้อีกแล้ว และในเมืองท่าขี้เหล็กนี่นะครับก็จะมีร้านปลอดภาษีนะครับหรือร้านดูที่ฟรีขายเหล้าขายบุหรี่อะไรพวกนี้นะครับ จริงๆแล้วผมก็อยู่สายนี้ครับแต่ตอนนี้เป้เต็มแล้วไม่สามารถไปซื้อได้ก็เลยไม่ได้เข้าไปชมครับใครที่ตั้งใจจะมาซื้อก็เข้าไปชมได้นะครับ เหล้าเบียร์ถูกๆและสำหรับคลิปนี้นะครับก็อาจจะเป็นประโยชน์เป็น guideline แก่เพื่อนๆที่จะมาท่องเที่ยวเมืองท่าขี้เหล็กประเทศพม่านะครับและสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับคลิปหน้าจะพาไปไหนกันต่อรอรับชมครับ